พี่ยันก็จะมาดูแป๋วก็เล่าตรงนี้ให้ฟังสักนิดนึง
ค่ะ คือ ช่วงหลังเนี่ยซื้อเห็ดหลินจือ นะคะ ซึ่งกระปุกหนึ่งเนี่ย 1,950 แล้วได้ส่วนลด ก็คือเขาขายให้เนี่ยลดเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยเหลือ 1,650 ตอนนี้มันจะกินต้องกินเนี่ยประกอบกันเนี่ย3กระปุก
อืม
ก็คือจะมีตัวต้านภูมิมีภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นตัว3กระปุกนี้ต้องกินพร้อมกัน ตอนนี้เป๋าก็เอาเงินในกระเป๋าพี่ยันไป ก็3กระป๋องก็หลายพันนะคะ เกือบ 5,000
ค่ะ ค่ะ
คือพี่ยันเขาก็มาดูกระเป๋าอะค่ะว่า เงินหายไปไหน คือเราไม่บอกเขา เขาก็บอกว่าเงินหายไปไหน
อืม
แป๋วก็บอกว่า เขาก็นึกว่าแป๋วเอาไปใช้ คือตอนนั้นเขาโทรไปที่ทำงาน เขาบอกว่าเธอเอาเงินในกระเป๋าไปหรือเปล่า แป๋วก็บอกว่าเอาไปซื้อเห็ดหลินจือ เขาบอกว่าอย่าตอนนี้เขาบอกว่าใช้เงินให้ประหยัดประหยัดหน่อยนะ คือเขาบอกว่าให้แป๋วใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อย คือตอนนั้นน่ะคือแป๋วพูดแล้วแป๋วน้ำตาไหล คือเราอะใจเราพูดว่าคือ ที่เรามาซื้อเนี่ยเราซื้อยาให้เขานะ เราไม่ได้ใช้ประหยัดเราแบบเนี่ยเราใช้เงินแค่วันละ100เองค่ารถค่ากินเราก็พูดกับเขาอย่างเงี้ย คือแต่เรานึกน้อยใจว่า ไอ้เงินเนี่ยเงินที่หายไปเนี่ยเรามาซื้อยาให้เขาแต่เราไม่ได้บอกเขาว่าราคาเท่าไหร่
อ๋อเขาไม่รู้ราคา
เขาไม่ทราบถ้าเขารู้ราคาเนี่ยเขาคงไม่ให้ซื้อ
อืม
เขาคือแบบเขาก็จะว่าแบบว่าเธอเนี่ยคือใครพูดอะไรว่าดีเนี่ย เธอซื้อหมดเลยนะ
อืม
เธอซื้อมาหมดนะคือที่แป๋วซื้อเนี่ยที่แป๋วยอมเสียเงินเนี่ยเพราะอะไรล่ะ
ค่ะ
เพราะใครล่ะคือแป๋วก็อยากหวังให้พี่ยันหายคือใครบอกว่าดีคือแล้วเราไม่ได้หูเบาว่าใครบอกว่าดีเราซื้อหมดเราก็ต้องมาใช้วิจารณญาณว่าตัวนี้เขากินแล้วเขาหายนะ
อืม เราดูแล้วพอเขาทานไปอาการเขาดูดีขึ้น
เขาดีขึ้นซึ่งเขาเป็นเหมือนกัน
อา
อาการเดียวกันค่ะแล้วเราดูแล้วเขาดีขึ้นนะคะคือคนที่เรารู้จักทั้งนั้นเลย
ค่ะ อืม อืมตอนนี้มาน้องป๊อป
ค่ะ
น้องป๊อปเนี่ยดูถึงการใช้จ่ายของพี่แป๋วโดยบุคลิกนิสัยการใช้จ่ายตัวเขาเนี่ยมีการใช้จ่ายโดยนิสัยเขาเนี่ยเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายไหม
ไม่อะค่ะก็คือทั้งพี่ยันทั้งแป๋วอะค่ะก็คือ ประหยัดก็คือเก็บเงินไว้ให้น้องแพนเค้กอะค่ะ ทุกอย่างนี่คือ ใช้อย่างพอเพียงจริงๆอะค่ะใช้ตามความจำเป็นจริงๆ
คือไม่ได้เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายเรื่องการเงินเป็นอะไรที่ระมัดระวัง
ใช่
พี่ยันคือเขาจะละเอียดกับแป๋วคือเงินเดือนที่ได้มาเนี่ย เขาจะต้องมาจดเลยว่าเงิน2คนเนี่ยเอามารวมกันแล้วใช้อะไรผ่อนบ้านเท่าไหร่ผ่อนรถเท่าไหร่ค่าน้ำค่าไฟเท่าไหร่ให้แม่เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่ค่าบัตร ที่ไปรูดมาเท่าไหร่เขาจะจดไว้เลยแล้วเหลือเท่านี้นะเอาเข้าบัญชีไว้นะ
อ๋อ อืม
เราใช้กัน2คนเป๋าใช้เดือนละ 3,000 พี่ยันใช้เดือนละ 5,000
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะเก็บเข้าบัญชีไว้ให้ลูก
โอ้โฮเนี่ยเป็น
ค่ะจดแม้กระทั่งคือเขาไปกินน้ำวันนี้เขากินน้ำขวดนึงเนี่ย10 บาท
ก็โจทย์
เขาก็จะจดแม้กระทั่งเนี่ยเขาจะมีไดอารี่เล่มเล็กของเขาเล่มหนึ่ง
นี่ดูถึงการดูแลครอบครัวดูถึงการดำรงชีวิตของเขาเป็นอะไรที่เขาไม่ได้ประมาทในการที่เขาจะใช้ชีวิตเลย ตอนนี้มาถึงช่วงนี้วันนั้นคือวันที่วิกฤตคือวันที่ 18 ตุลา
18ค่ะ
หลังจากคุณหมอบอกว่าโปรตีนต่ำต้องทานไข่ขาว
ไข่ขาวใช่
เราก็เอาไข่ขาวให้เขาทาน ซึ่งเขาเนี่ยไม่ได้ทานพวกเนื้อสัตว์เนี่ยมาเป็นเวลานานแล้วโปรตีนก็เป็นโปรตีนที่ได้จากผัก
ค่ะ
นี่พอทานวันนั้นเขาก็พยายามที่จะรีบทาน หลังจากทานไข่ขาวไปได้2ฟอง เกิดอาการอะไรขึ้น
ตอนแรกทานไปแล้วยังไม่ค่อยเกิดอาการ แต่เวลาเขานอนพัก คือเล่านิดหนึ่งคือวันที่ 18 เนี่ยพอไปหาคุณหมอเนี่ยเรามีความตั้งใจว่าเราไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเนี่ยคือโรงพยาบาลนี้คือคนค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาเพลียเขาเหนื่อยเดี๋ยวเขาจะไปให้น้ำเกลือ ที่ประกันสังคมอีกที่หนึ่งเขาตั้งใจ
อ๋อเขาจะขอเขาก็รู้แล้วว่าเขาไม่ไหว เขาขอน้ำเกลือแล้ว
เขาไม่ไหว ค่ะเขาอยากได้น้ำเกลือบอกไปนอนให้น้ำเกลือนะเธอไปนอนให้น้ำเกลือสัก2-3กระปุกเนาะแล้วค่อยกลับ
อืม ค่ะ อืม
แต่เผอิญวันนั้นฝนตกหนักมาก เขาก็เลยบอกว่า
อืม
3 โมงเย็นแล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว กลับบ้านก็ได้เดี๋ยวกลับพักแล้วคงหายก็เลยไม่ได้ไปให้น้ำเกลือก็เลยกลับบ้าน
อืม คือไม่ได้รับการรักษาใดๆทั้งสิ้นกลับมาที่บ้าน
ค่ะใช่ค่ะเคยไปหาคุณหมอแล้วก็หมอให้ยามา
อืม
ค่ะแล้วก็มาทานไข่ขาวกลับมาแล้วเขาก็คงเหนื่อยด้วยเขาก็รีบทาน
อืม
อาจจะเป็นเพราะรีบตรงนี้ด้วยพอ 3 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยปวดท้องปวดมากเขาปวดมาก ปวดมากขึ้นเรื่อยๆเป๋าก็เลยบอกว่างั้นกินยาไหมหมอให้ยามียาแก้ปวดมาก็ให้เขายาเขาเม็ดหนึ่งแก้ปวดท้องจุกเสียดกินยาแล้ว
อืม
3 ทุ่มครึ่งไม่หาย
อืม
ปวดมากบอกพี่ยันไม่ต้องทนนะถ้าปวดบอกเลยนะจะมันยังไม่ดึกมากจะได้ไปหาหมอก็คือที่โทรหาพี่ผู้
อืม ค่ะ
ว่าแบบไม่ไหวแล้วพี่ยันไม่ไหวแล้ว
คือเรารู้แล้วว่าอาการตรงนั้นเนี่ยคือคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องย่อย เพราะว่ามันไม่ได้ทานมานาน
ค่ะ
ก็ใจพี่ตอนนั้นเนี่ยก็คิดว่าจะให้แค่ คงได้รับยาแก้ปวดก็อาจจะดีขึ้น แต่นี้โทรไปยัง
ใช่
ที่ของประกันสังคมถามเขาว่าคนไข้เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย
ค่ะ
แล้วมีอาการลุกลามเนี่ย คุณมียาแก้ปวดไหม เขาบอกไม่มี
ไม่มีค่ะ
พอไม่มีปั๊บเนี่ยเราต้องเปลี่ยนแล้ว แล้วเราจะไปที่ไหนให้ได้ไวที่สุด เพราะเขามีอาการปวดที่ทุรนทุรายมาก
ปวดปวดมากค่ะน้ำตาไหลเลย
ค่ะ ค่ะ พอจากวันนั้นมาปั๊บเนี่ยก็ต้องตัดสินใจไปโรงพยาบาลเอกชนที่เขาไปเจอในครั้งแรกที่
ค่ะ
ไปตรวจเจอว่าเป็นตัวมะเร็งตรงนี้
ค่ะ
พอตัดสินใจไปตรงนั้นผลปรากฏว่ามันไม่ใช่ ปวดธรรมดาแล้ว มันมีอาการอะไรที่แทรกซ้อนลงมาที่น่ากลัว
ความดันค่ะความดันต่ำความดันต่ำมาก แล้วก็การเต้นของหัวใจก็แบบว่า มันช้าอะค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอะไรที่หมอบอกว่าต้องเข้า
เข้าห้องไอซียู
ICU ทันทีความรู้สึกตอนนั้น
ค่ะ คือบอกไม่ถูกเราไม่คิดไงคะว่าจะเป็นมากขนาดนี้อะค่ะ
อืม
เราคิดว่าปวดท้อง แล้วก็ไปหาหมอ แล้วก็คงกลับบ้านได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตกใจคือทำไมเขาเป็นอะไรมากขนาดนั้นเชียวเหรอถึงจะต้องหมอจะต้องให้ห้อง
ใช่ ใช่
ICU เข้าห้อง ICU เพราะเราคิดว่า มันเวอร์เกินไปไหมเราคิดในใจนะคะคืออาจจะไม่ได้เป็นอะไรมากหรือเปล่าทำไมหมอให้
ค่ะ
admit เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือตัวผู้เองเนี่ย ผู้ทราบแล้วพอเห็นอาการของพี่เขาเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือระดับไหนก็คือได้บอกแป๋วให้เตรียมใจแล้วบอกว่าแป๋วแน่นอนนะตรงนี้คือเราไม่รู้แต่ตัวพี่เองเนี่ยพี่คิดว่าคงไม่กี่วันพี่ถึงได้บอกว่าให้เขาทานวันนั้นเนี่ยพี่ให้เขาทานน้ำหวานเนี่ยเขาบอกเขาโอ้โหสดชื่นมากเลยเป็นอะไรที่เราให้เขาเต็มที่
ค่ะ เขาสดชื่นค่ะ เพราะถามว่าเราอะคือเขาจะว่าแป๋วพี่ยันเขาจะว่าแป๋วว่าคือเหมือนกับเราเป็นเจ้าแม่คอยสั่งการทุกอย่างใช่ไหมคะว่าไม่ให้กินนู่นกินนี่ให้กินนี่ได้กินนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ
คือถามว่าตรงเนี้ยเราทำอะเราทำด้วยความหวังดีคือไม่อยากให้เขากินอะไรที่มันแสลงหรือกินอะไรที่มันไปกระตุ้น
อืม อืม
ตัว
ใช่
เป็นอาหารของตัวมะเร็งใช่ไหมคะของหวานนี่
ใช่เพราะว่าของหวานเนี่ยมันจะยิ่งกระตุ้นให้มะเร็งกระจาย
ค่ะคือทุกอย่างหวานนิดอะไรไม่ได้คือเราก็จะคุยกันตลอดในบ้านคือจะถามป๊อปตลอดถามแม่ตลอดนี่กินได้ไหม
อืม อืมก็พยายามระวังแต่เขาก็ยังทานผลไม้ได้
แอปเปิลกินได้ไหมมันหวานเกินไปไหม ทานผลไม้แอปเปิลสาลี่ที่คือมี
ค่ะ ก็ได้ไปหวานของผลไม้ตรงนั้นแทน
ค่ะก็ที่เพื่อนๆหรือว่าเจ้านายอะไรซื้อไปเยี่ยมเขาก็จะทานได้
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงต่อไปนะคะว่าพอทราบว่าความดันตกตรงนั้นแล้วโคม่าต้องเข้า ICU แล้วคนที่ทั้งตัวคนไข้แล้วก็ทั้งตัวญาตินั้นจะทำยังไงต่อไปในการประคับประคองทั้งกายและจิตของผู้ป่วยค่ะแล้วพบกันในช่วงหน้าค่ะ ค่ะและเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของบอกกล่าวเล่ากรรมนะคะก็เมื่อสักครู่นี้เราได้พูดถึงว่านำพี่ยานเข้าสู่ ICU แล้วการเข้าโรงพยาบาลครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเขานะคะแต่ขอย้อนไปสักนิดหนึ่งว่านอกเหนือจากการที่เราดูแลเรื่องอาหารแล้วเรื่องจิตใจ การสวดมนต์ การปฏิบัติจากคนที่ไม่เคยปฏิบัติใดๆทั้งสิ้นพี่ก็เข้าไปมีใครนอกจากพี่ไหมที่เข้าไปสอนเรื่องการปฏิบัติ
ก็ไม่มีนะคะ ค่ะ
จำได้ไหมว่าพี่ได้สอนอะไรกับพี่ยันและน้องแป๋วบ้าง
ก็คือให้มีสติ ให้มีสติให้แบบว่า ให้พี่ยันภาวนา ค่ะ แล้วก็ พี่ยันสวดมนต์นะคะแล้วก็ภาวนาคือเป็นนั่งสมาธิหรือนอนสมาธิอะไรก็ได้คือไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรคือให้ตรงนี้ให้มีสติอย่างรู้ตัวเนี้ยค่ะ
คือที่สำคัญคือเราต้องการที่จะฝึกสติเขาว่าเขาเนี่ยจะประคับประคองเพราะเรารู้แล้วว่าช่วงท้ายเพราะว่าพี่ประเมินแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องประคับประคองคนถ้ามีสติยังไงเนี่ยถ้าไปก็ไปสุคติแน่แต่เราจะดึงยังไงให้เขาฝึกแต่นี้โดยการฝึกของเขาเนี่ยโดยสภาพร่างกายของเขาไม่สามารถที่จะเดินอะไรได้ไหวเวลานั่งปัญหาการนั่งนานของเขาจะทำให้
ค่ะ ค่ะ นั่งไม่ได้ เจ็บก้นนะคะคือ
นอกจากเจ็บก้นแล้ว
เอ่อ ขา
ขาจะบวมมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือมีอยู่คืนหนึ่งมั้งคะเขานั่งสมาธิคือนอนไม่หลับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าไออะไรด้วยเขาก็เลยลุกขึ้นมา